วัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official บรรยากาศชุ่มชื้นครับพี่น้อง ฝนหยุดแล้วนะครับ วันนี้เรามาสนุกกันครับกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ สนุกกันนะโอ้ยเปิดเพลงฮาแดกดักเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า <laughs> โอ้โอ้โอ้โฮโฮโฮมันติดบ่แน่นี่ มันบ่ได้ยินหรอกเนาะนี่ครับ อันนี้รถเสียนนท์ก็มาแล้วนะครับ รถตรูอันนี้รถมอสก็มาแล้ว โอ้งานใหญ่งานใหญ่ครับคุณป้าดโอ้ยงานใหญ่แต่ว่าเราไปไม่ได้ครับ เปิดเพลงดังขนาดครับ เปิดเพลงดังขนาดครับผมโอ้ยเอาไง เอาไง เอาไง มีคนมาปูสาดยังพี่สองอืม โอ้ฝนหยุดแล้วครับ ฝนหยุดแล้ว ไม่มีฝนนะครับ เราไปดูข้างหยุดแล้วละบ่ตกละหยุดแล้วหยุดแล้ว นี่บรรยากาศยามแรงๆครับ โอ้โหติ๊กเสดิร์ดติ๊กเสดิร์ดมาแล้วมาแล้วโอ้ยไปอาบน้ำพุ่น
ขอบคุณอาบแล้วครับ
บ่
ขอบคุณ เอฟ ซี พ่อกานต์ชัยด้วยนะครับ
ค่าอะไร
อ่าที่มาติดตามผมครับ
ใช่ไหม โอ้เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศยามแรงๆนะครับ โอ้โห ฝนหยุดแล้วนะครับ ไม่มีฝนนะครับ สวัสดีครับ
เอานี่เนี่ยเราบ่หูปอบ น่ารักว่ะพ่อ
น่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะ เอาคืออัน แคบเติบอยู่เนาะจวดจัดฟัดดู
ไม่ได้ครับผิดหลักผิดหลักการครับ
ฮะ หลักการอะไร
ห้ามถ่าย
ฮะ
เราห้ามถ่ายข้างหลัง
ไม่รู้ ผมไม่ใช่
ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นคุณจะได้
ผมไม่ใช่เจ
ไม่ผมมาถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลงไว้คนอื่นครับ
เออ ผมก็เดิน
ไปไปตรงนู้นเลย
ตลอนตลอน
เออเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โห โอ้ โอ้โห ขอไปอยู่หนาเมมพูดจะขึ้นมาไปเบิ้งคอยแน่
กลับไปแตะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โทรศัพท์ก่อน
ครับพระเอกท็อป
เอ้ยมาแต่เฮิงเนี่ยมาแต่เมื่อคืนติ
ว่าแต่ว่ามือก่อนพุ่น
ป้า
มาจะคนนี่คือมา
ก็สั่งยังไม่แม่ถ่ายถ่ายเอาแตะคลิปมูอย่างเดียว
เจ้าของนั่นจ้างคอนแอดมินอย่ามาเว้า
ไปได้เก้าศูนย์มือวันเนี่ยไปได้ตายแรกๆวะ กับเก่าหาโคตรแม่
งวดนี้มันจะออกเลขไงศูนย์เก้าเก้าศูนย์
คือ
ไอ้ก้อยเราไปจก
ฮะ
หกศูนย์เก้า
ไอ้
ก้อย แล้วจกถึงสุงวดได้แต่ว่าเราบ่ซื้อ
แล้วกินแล้วเราบอกแล้วกินไปเรื่อยๆไปเพื่ออะไรยังกินแซ่บวะ
อ่า
ตีให้น้ำแน่เด้อ
แซ่บก็หอมห่วยๆอยู่
หอมไว
ใส่ไผ่ตู้หลายๆแม่พัว
ๆป้าดหมดครับ
แจ้งออกแล้ว
รถไฟคันดำๆเพิ่นออก
แม่โอ้ ใส่
อ๋อ แจ้งแจ้งแล้วแจ้งแล้วบ่ตกแล้ว แค่หน่อยสวัสดีครับ ไม่มีฝนนะครับ ไม่มีฝน
ปลอดนะฮะ
ปลอดแล้วครับเพราะว่าเมื่อเดี๋ยวจุดธูปแล้ว ปักตะไคร้แล้ว
เออ
ใครจุดก็ไม่สำคัญถ้าคนนี้จุดนะเพราะเขาบริสุทธิ์
บริสุทธิ์จริง
บริสุทธิ์วันนี้
บริสุทธิ์ผุดผ่องมาก แต่ไปแล้วจริงๆเลย
ไปแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอ้
สุดยอดเลยครับ
ต้องเชื่อนะฮะแค่พี่ท็อปเอ่ยคำอ้าวหมายถึงว่าตอนที่เราไปไหว้ไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพื่อนนะเฮียเพื่อนนะเพื่อนนะ
ไม่มีที่อยู่ฮะเพราะว่าข้างหลังแคบนะฮะ
จะเปื้อน แคบนะครับ เพราะว่าเขาเขาไม่ให้ตั้งอ่ามันติดเสาเสาไฟไง
จำกัดพื้นที่นิด
ที่เขาก็ได้ลงบ่ได้เบิดดิ
ไดเบิร์ดแต่ว่ามันหย่นมากมันติดเสาใหญ่อยู่ไหม
ออกข้างหลายบ่ได้
แมแมน ปกติถ้ามันไม่ติดเสาใหญ่มันจะไปข้างหน้าได้อีก แต่มันติดเสาใหญ่
ไม่เป็นไรฮะ ยังไงแล้วก็มอบความสุขให้กับแฟนๆมาได้แน่นอน
จัดฝาดปืมเพื่อเก่า
การแสดงคือเต็มแน่น
อ่า
การแสดงระบบเสียงคือแน่นอ่าแต่ว่าวิธีก็ได้
เต็ม
เต็มคือกัน
เต็มกัน
เต็ม เพราะเราทำมาเพื่อ
ตอนนี้ก็เต็มเพื่อกันเหม็นควนรถ
เต็มเต็มอายะเลยนะฮะ
แม่ครัวอร่อยไหมเนี่ย รัดมณี
สวัสดีค่ะคุณพี่กันชัย
โอ้โหไม่เจอกัน โอ้โหแกงไก่ใส่ฟัก อยากชิมมากเลยอ่ะ มีช้อนเล็กๆไหม ตามให้ชิมหน่อย เออ มันต้องชิมนะ
แกงไก่ใส่
มันต้องให้ให้เซฟ
โอ้
ตามมาให้เซฟชิมหน่อย
เซฟอะเซฟ
นัวไหม
นัวอยู่ค่ะ เป่าก่อนนะคะร้อน
แซ่บป่ะ
อืม
ใช่แล้ว
จ้า
สุดยอด
อร่อยมาก
เป็นค่ะ
แกงไก่ใส่ฟักครับพี่น้อง
นี่ครับ ใส่หม้อพร้อม
มาใส่หมอไปเก่งเลย
พรุ่งนี้สองร้อยห้ากิโลนะครับพรุ่งนี้
จาก
ค่ะ
จากนี้ไปโคราช
ไปโคราช
อยากให้มันใกล้ไหม
ทำไม
คืนนี้วิ่งไปก่อนเลยร้อยกิโลไปกลับมาก่อนเลย
ไปกลับเลยใช่ไหม
ไปกลับอีก
กลับมาก่อนเลย พรุ่งนี้จะได้วิ่งน้อยลง
ว่า
ลงหน้าไปก่อนแล้วกันนะคะ
ว่าพรุ่งนี้จะพาเจ๊
จะยางนำ
ว่าจะพาเจ๊
ใหญ่วงบ่ครับ
รัดไปตลาดก่อน
ฮะ
ใหญ่วงบ่ครับ
ผมไปทุกวงครับ ถามเจ้าของหน่อยเดี๋ยว
ผู้ใดผู้ใด
ถามเจ้าของหน่อยยายวงตี
นกเข้านกเข้าโทรตามไม่เอา นกเข้าโทรตามไม่เอาแล้ว ไปแล้วกันละช่วง
เอามาพี่น้องมาเราวันนี้เราจวดจ้าดฟาดบึ้ม
ไปไปปลอดโปร่งนะคะอากาศ
สามทุ่มโดยประมาณนะครับ สามทุ่มโดยประมาณแต่ว่าเขาเปิดเพลงดังดัง โอ้เนี่ย โอ้แสดงว่าเขาปั่นไฟแล้วเหรอเนี่ย เนาะไฟขึ้นมาเหรอ
ไปนี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ย ไอ้ คอนวอยป่ะนี่ โอ้ มาครับไม่มีฝนแล้วนะครับฝนหยุดแล้วนะครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลย สวยงามมากเลยอาบน้ำได้สวยเอ้ย สุดยอดสุดยอด แจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวก็จะมีการ check sound นะครับสวัสดีครับผม ผู้รับก็มีพี่น้อง โอ้ บรรยากาศสดๆหลังเวทีนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับคืนนี้ อยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิผู้ใดบ่มาถือว่าพลาดมากเลยนะครับพลาดมาก อากาศดีครับไม่ต้องกลัว ไม่มีฝนแล้วนะครับ โอ้โอ้ปวดเอวโอ้ ปวดติดดอกสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาขอบคุณทุกกำลัง
เกมวิ่งใส่กันเลยบ่
โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ แจ้งแล้วครับแจ้งแล้วแจ้งแล้วแดดแล้วแดดแล้ว แดดแล้วแดดแล้วแดดแล้ว อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ช่องช่องชื่ออะไรช่องนะช่อง ช่อง YouTube นะ
ช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ
เกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official คนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ครับ คนติดตามสี่พันกว่าแล้ว
สี่พันเฮ็ดจักมือ
สามหมื่นสี่หมื่นได้สี่หมื่นนี่แหละ
ปา ดพูดปีดปาดโคตรโพเอ้า ขอให้ถึงหมื่น sub เร็วๆครับ
ครับ ขอบคุณครับขอ
เกม
มือไฟ
มือไฟลำเพลินโชว์ Official เข้าไปกด
เพลินโชว์
subscribe พี่น้อง ขอบคุณของเกมครับสวัสดีครับผม อย่ามามีซ่องเถอะ
สวัสดีครับ
ไปร้อยเฮ็ดแต่ย่ำใด
นี่ครับ
ฮะ
ฝากช่องน้ำแน่ครับพี่น้อง
ซ่องใด
บอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ
แม่เคยเห็นแต่อ่านปักธนดลคนขับรถบัส
<laughs>
ถ้ามันมีซ่องมันอยู่บ่ดนเด้
ครับเฮ็ดไปเรื่อยๆครับพ่อสู้ไปเรื่อยๆครับผม
มันอยู่บ่ดนเด้ มีซ่องแล้วมันเป็นบ้าเป็นปวงเด้ อย่าเป็นบ้าเด้
<laughs> มัน มันแล้วแต่คนอยู่ครับผม
เออเออเอาเอาขอให้ปัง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 บอลคนขับรถบัสลำเพลินโชว์
<laughs> ครับของ ครับลำเพลิน Official ครับอยู่อยู่วงใหญ่ครับพ่อ
อ๋อเอาลำเพลิน Official โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ โอ้ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ